สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเรา ย้ายไปอยู่ที่โรงแรมโนโวเทลนะคะ ค่ะ ก็คือ quarantine ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ก็คือ 15 คืนค่ะ พวกเราก็มาพักที่โนโวเทลต่อนะคะ ที่ซอย 20 นะคะ ค่ะ ก็เข้ามาก็จะเห็นว่าช้างน้อยตัวนี้นะคะ สีขาวค่ะ น่ารักค่ะ แล้วก็อันนี้คือทีวีนะคะ ใครเข้ามาก็เราก็จะเห็นภาพของเราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะทางโน้นก็เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ นี่บรรยากาศที่ ล็อบบี้ เนี่ย ล็อบบี้เนาะ ค่ะ จัดไว้สวยงามค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ค่ะ เขาก็จะมีนะคะ ที่ชั่งน้ำหนักเนาะ เวลาทานอาหารแล้วเนี่ย น้ำหนักขึ้นไหมนะคะ ชั่งน้ำหนักนะคะ ค่ะ ก็จะมีน้ำให้นะคะ 1 ขวดนะคะ มีแก้วนะคะสำหรับม้วนปากเนาะ ค่ะ อันนี้ก็ shower cap เนาะนะคะ แปรงสีฟันนะคะ ผ้าเช็ดหน้านะคะ สบู่นะคะ นี่คือสภาพของห้องน้ำโรงแรมโวโฮเทลนะคะ นี่คือกระจกค่ะนะคะ กระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระจกขยายนะคะ เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ กระจกขยายสำหรับ <laughs> ดูสิวดูหน้าของตัวเองนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็เป็น toilet ค่ะ คือดีไซน์ก็ค่อนข้างสวยค่อนข้างเก๋ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครออกแบบบ้านเนาะ ค่ะ สามารถ Copy ได้เลยค่ะ ถ้าชอบนะคะ ว่าออกแบบแบบนี้ชอบไหมนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นประตูซับ ปิดได้เนาะค่ะ ก็คือแยก toilet นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ล้างหน้าเนาะ นะคะ แล้วก็ ค่ะ ตรงนี้ก็ shower room ค่ะ เพื่อนๆคะก็ มันไม่มีอ่างน้ำสำหรับ มีแต่ฝักบัวเนาะนะคะ ก็มีผ้าไว้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วพวกเราก็ เช็คอินเข้ามาเมื่อเช้านี้นะคะ คือห้องนี้ราคา 3,000 ประมาณ 3,000 บาทค่ะ ต่อคืนนะคะสำหรับ2ท่านค่ะ ก็รวมอาหารเช้าด้วยค่ะ เพื่อนๆคะนี่ก็เป็นที่นอนแหละค่ะ ค่อนข้างสูงนะคะ ค่อนข้างเฟิร์มค่ะ นี่ค่ะการออกแบบของห้องนะคะ ค่อนข้างจะคลาสสิกค่ะ เป็นสีเนาะสีครีมเนาะ น้ำตาลครีมค่ะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ shower room ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปดูว่าอาหารที่เขาเสิร์ฟมีอะไรบ้างนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ยังไม่มีแขกเยอะมากคิดว่านะคะ ก็คงจะมีอาหารไม่เยอะมากหรอก นี่ก็เป็น ชุดกาแฟเนาะ ค่ะ ถ้าต้องการจะ ต้มน้ำเนาะ นะคะ ก็มีน้ำดื่มให้ค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องดื่มค่ะ คิดว่า บางอย่างคงจะต้องจ่ายตังค์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา เอาหยิบมาดื่มมากินเนาะ คงจะฟรีแต่น้ำแหละค่ะ ปกติก็จะมีฟรีแต่น้ำเนาะ ค่ะ แล้วก็จะมีทีวีนะคะ ค่อนข้างจอใหญ่ค่ะ เคาน์เตอร์สำหรับนั่งเขียนหนังสือเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นตู้สำหรับเก็บของแล้วค่ะ นี่เปิดออกมาก็สามารถจะ เอาของใส่ไว้ได้เนาะ ตรงนี้ก็เป็น โอ้ยตู้ทำไว้ดีดี dressing gown ค่ะ สำหรับรีดผ้าเนาะ ค่ะสำหรับเก็บเสื้อผ้าเก็บของไว้ในนี้เนาะ รองเท้า โอเคค่ะ เพื่อนๆคะมาดูนี่ห้องชั้นที่ 23 นะคะ ค่ะเราก็จะเห็นวิวเนาะ เรามองลงไปด้านล่าง ค่อนข้างสูงค่ะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็เป็น ซอย 20 นะคะ ถัดไปก็เป็นซอย 18 นะคะ นี่ก็เป็นอาคารระหว่างซอย 20 กับซอย 18 นะคะ ตึกต่างๆเนี่ยเป็นตึกอะไรบ้างก็ไม่ทราบนะคะ เพราะพวกเราเพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมที่ เป็นเซตเดียวกันเนาะ มีหลายตึกนะคะ 1 2 3 4 ค่ะ แล้วก็ถ้ามองลงไปตรงเนี้ย ตรงกลางเนี้ยจะมีสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ถ้ามองลงไปก็คงอยู่ในระดับที่ ชั้นที่ 3 ได้นะคะ 1 2 3 นะสระว่ายน้ำของเขาค่ะ เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรเนาะ ค่ะก็จะมองเห็นวิวของกรุงเทพมหานครนะคะ มีตึกสูงๆเยอะแยะนะคะ ค่ะด้านนี้อีกค่ะ หมุนมาด้านนี้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะตึกที่อยู่ข้างๆเรานี่นะ จะเห็นสระว่ายน้ำค่ะ สระว่ายน้ำก็อยู่ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ถัดไปอีกนะคะ ค่ะก็รู้สึกว่าจะเป็นคนละโรงแรมเนาะนี่ค่ะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ นะคะ โอเค แล้วก็มองไปด้านโน้นค่ะ จะเห็น รางรถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าแต่ว่าตอนนี้รถยังไม่ผ่านมาก็ค่ะ ค่ะมุ่งหน้าไปทางโน้นก็จะเป็น อโศกนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นอ่อนนุชเนาะนะคะ รถไฟฟ้าของเราค่ะ เราจะไปใช้บริการวันนี้ละค่ะ หลังจากที่จัดของเข้าที่ก่อนเนาะ นะคะไปช้อปปิ้งนะคะเพื่อนๆค่ะให้ชมวิวบรรยากาศข้างบนนะคะถ่ายจากห้องที่ 23 ของ โรงแรม NoVotel Sukhumvit 20 ค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็ให้ชมวิว ตึกสูงๆเนาะมีตึกสูงๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ถนนสุขุมวิทนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ